ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลายๆคนนะครับก็คงมีข้อสงสัยนะครับว่า จะทำงานกับระบบ website โครงการหอบเงินเข้าบ้านอย่างไรนะครับ ก็วันนี้นะครับแอดมินมีคำตอบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ส่งลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กับผู้มุ่งหวังหรือว่าให้กับคนที่เราต้องการที่จะให้เขาเข้าร่วมโครงการนะครับ พอส่งให้เขาปุ๊บ เขาก็จะเข้ามาดูนะครับ ซึ่งหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้านะครับ อธิบายเกี่ยวกับ ตัวบุคคลเจ้าของโครงการนะครับ ซึ่งเป็นพี่ตูนจุรีรัตน์ศรีนามนั่นเองครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าทำโครงการนี้ได้อะไรทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของสลิป นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ก็เข้าร่วมโครงการหอบเงินเข้าบ้านกับเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นของการกด เพื่อจะไปหน้าต่อไปนะครับ หรือว่าให้เพื่อนๆนะครับ กดที่มุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นสามขีด มันก็จะมีนะครับว่าแนะนำบริษัทแผนงานการเงิน โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ วิธีเข้าร่วมโครงการคำถามที่พบบ่อยและติดต่อเรานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นช่องทางลัดนะครับ เพื่อไปสู่หน้าต่างๆนะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากใช้ช่องทางลัดนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดตรงคลิกที่นี่ครับ มันก็จะเด้งไปหน้าแนะนำบริษัท นะครับ ก็ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทอะไรนะครับ แล้วก็ ทำงานแบบไหนมีตัวตนอย่างไรรายได้มาจากไหนจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกข้างล่างเลยเออ ก็จะไปหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นแผนงานการเงินนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ว่าโครงการหอบเงินเข้าบ้าน แผนงานการเงินเป็นอย่างไรนะครับ ก็ข้างล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของหน่วยลงทุน เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับว่าหน่วยลงทุนเท่าไหร่ ได้รับรายได้เท่าไหร่ ในระยะเวลาเท่าไหร่นั่นเองครับ เสร็จนะครับมาข้างล่างนะครับ ถ้าสนใจเข้าร่วมโครงการก็กดคลิกเลย มันก็จะรันไปนะครับ หน้าของแบบฟอร์ม สมัครสมาชิกนั่นเอง ส่วนแบบฟอร์มนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่รหัสผู้แนะนำตรงนี้ สมมุติตัวแอดมินนะครับ รหัสผู้แนะนำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ตอนที่เพื่อนๆส่งใน website นะครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดสนใจก็ ใส่รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ลงไปตรงช่องนี้นั่นเอง แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับของผู้สมัคร ที่อยู่ตามบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี ธนาคารสาขา หมายเลขบัญชีนะครับ ให้กรอกข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับ และสิ่งที่สำคัญคือแนบไฟล์นะครับ ให้เขาแนบมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือแพ็กเกจลงทุน ลงทุนเท่าไหร่ ได้รับรายได้เท่าไหร่ ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตรงนี้ แล้วก็โอนเงินเข้าเลขบัญชีนี้นะครับ โอนเงินเสร็จส่งสลิปแนบในส่วนนี้ด้วยนะครับ เพื่อยืนยันการโอนเงิน ข้างล่างนี้นะครับคือที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้า ถ้าเกิดว่าตามบัตรประชาชนก็ติ๊กไปเลย หรือว่าบางคนนะครับที่ไม่ได้อยู่ตามบัตรประชาชนใช่ไหม แต่ว่าอยากให้ส่งมาที่พัก สมมุติบางคนอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าพักในกรุงเทพก็อาจจะติ๊กที่อยู่อื่นๆ แล้วก็ใส่ข้างล่างนี้ หลังจากใส่นะครับก็กดส่ง เพียงเท่านี้นะครับก็จะสิ้นสุดในการสมัครสมาชิกกับโครงการหอบเงินเข้าบ้าน และหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับแอดมินก็จะมีในส่วนของ Google Form นะครับที่ระบุเลยนะครับว่าใครสมัครมาวันที่เท่าไหร่ชื่ออะไรผู้แนะนำคือใครนะครับ หลังจากที่แอดมินได้ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะติดต่อไปกับทาง upline สมมุตินายกแนะนำนายขอมานะครับ ก็แอดมินก็จะติดต่อไปที่นายกว่ามีผู้สมัครชื่อนายขอสมัครเข้าร่วมโครงการหอบเงินเข้าบ้าน ให้ติดตามต่อไป โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ